สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Accord G8 นะฮะมีปัญหาเรื่อง catalytic ตันนะฮะก็เลยมาเปลี่ยนใหม่นะครับ G8 คันนี้เป็นเครื่อง 2004 นะครับ อันนี้เป็น catalytic ลูกบนนะฮะเดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นยังไงเห็นไหมฮะ ไส้ในเนี่ยตันนะฮะเนื่องจากของไป remap มาแล้วแบบความร้อนมันขึ้นแล้วรถมันออกไม่ได้เนี่ย cat มันตันไปแล้วครับ ส่วนตัวนี้เป็น cat ใหม่นะฮะที่เราใส่เข้าไปเห็นไหมฮะ ความ flow ของอากาศจะผิดกันเลย ตัวนี้ก็อายุเป็นแสนกิโลนะครับ ไอ้เจ้า cat ใหม่เราเนี่ยนะฮะแก้ไขปัญหาเรื่องหนึ่งเลยไฟโชว์นะฮะกลิ่นเหม็นหรือว่าอัตราเร่งที่แย่ลงนะฮะเนื่องจากว่า cat ตันแล้ววิ่งไม่ออกเนี่ยตัวนี้แก้ไขปัญหาได้เลย ก็สนใจนะครับลูกค้าท่านใดที่ใช้รถนะฮะทุกรุ่นเลยนะครับต้องการแก้ไขปัญหาท่อแคตตาไลติก มาที่ร้านอาร์ทอซิ่งได้เลยนะครับจบทุกอย่างครับเรื่อง catalytic ใหม่ของเราพร้อมใส่ครับ นี่จบแน่นอน